ถ้ามาไหน
ผมมาจากโพสต์พอเพจงานทูครับ
คนพ้องทำงานทู่
ครับ
สิเสียยาบ่ถามไม่ดี
บอ เขาพอตายแล้วพี่สี่สิบแล้ว
ไอ้ตรวจ ไอ้ตรวจนี่พ่อบ่
ตรวจรถค่ะตรวจรถ
บ่พ่อหรอกครับ พ่อกระจับผมไปเลย
อืม
ผมดูดตั้งแต่อายุที่ผ่านยี่สิบกว่าปีแล้วเซามานี่
มีแต่เครื่องมืองานล่ะค่ะอยู่นี่กับถ้วยกับเขานี่ เบิ่งเลยค่ะกระเป๋า
มาแต่ใส่เนาะ
มาแต่เหตุงานพ้นท้องค่ะ
พ้นท้องแต่งานเกี่ยวกับหยัง
ค่ะ ทูค่ะอินเทอร์เน็ตค่ะ
อ๋อทูอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ใครโทรมา
พี่ภูอ่ะบอกพี่ภูหน่อยดิ โทษด้วยค่ะ
ผู้ไหนผู้ปสป่ะ
ผู้นกเกียร์ค่ะ
บอกนึกว่าผู้ปส
ว่าเสียงใหญ่ปานนั่นหรอกค่ะ
อันนี้ปั๊มครับเนี่ย
บ้านบ้าน
ได้เดี๋ยว
กระเป๋าเงินค่ะ
ผมส่งไปให้พี่ ครับ เอาเอามาแล้วพอดีผมเช็คลายเซ็นแล้วมันยังเซ็นขาดอยู่เลยให้แกเซ็นเพิ่มอีก
กระเป๋านี่เบิ่งไป
ครับ
เบิ่งแล้วค่ะ
เฉพาะหน้าที่ไอไอที่เป็นที่ให้เซ็นใช่ไหม ที่เดียวหน้าเดียว ครับ หน้าโอ้หน้าไอ้ที่มีภาพ power หรือเปล่าพี่
เรารายงานสถานการณ์ตลอดเลยเนาะ
ออกออกมาไกลแล้วพี่จากปั๊มโอ้ไม่ไกลหรอก
ผู้รายงานก็ได้แม่นดีว่ะ
ตอนพี่จี้ก็อยู่ที่ปั๊มเนี่ยครับ ครับ ได้ได้เดี๋ยวผมถึงแค่นี้เดี๋ยวผมส่งเอกสารให้พี่ เบาๆแล้วนะครับเครื่องมือ ครับผม
เดี๋ยวพาพ่อกางเกงในแล้วค่ะ
นี่จุดตรวจเงี้ยวะครับพี่
โอ้ก็ยังก็ที่ว่าติดตรวจสืบยาอีกเนาะ
มาไหน
เอาให้เพื่อนสบายใจ
อยู่บ้าน
ให้เพื่อนตรวจ
โอ้ยบ่แม่ทำนี้ตรวจมันบ่เป็นหยัง
อยู่ไหนล่ะเครื่องตรวจ
อยู่บ้านเพิ่น
อ่ะตัวคือว่าเตรียมมาพร้อม
โอ้ตาย
พอถึงหาที่
บ่เจ้า